สวัสดีค่ะ กลับมานะคะ อัปเดตข่าวสารมาร์ค GOT เซเว่น นะคะ ใครที่คิดถึงหนุ่มมาร์คกันอยู่นะคะ ก็งานนี้ค่ะ เตรียมขึ้นปกนิตยสารนะคะ เผยภาพแรกมาให้แฟนๆได้ใจสั่นกันแล้วนะคะ คุณผู้ชม ปังไม่หยุดจริงๆนะคะสำหรับหนุ่มมาร์ค GOT เซเว่น ที่งานนี้นะคะ งานมารัวๆเลยค่ะ ตอนนี้เรียกได้ว่านะคะทำให้แฟนๆเนี่ยหายคิดถึงกันไปตามๆกันนะคะ โดยในคราวนี้นะคะมากลับมาพร้อมกับการขึ้นปกนิตยสาร Lydon ของสหรัฐอเมริกานะคะ งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆตื่นเต้นกันไปตามๆกันนะคะ ล่าสุดหนุ่มมาร์คได้มาอัปเดตงานใหม่ของเจ้าตัวลงในทั้ง ไอ จี นะคะ แล้วก็ Twitter ส่วนตัวนะคะ โดยได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับนิตยสารที่ได้ขึ้นปกนะคะ พร้อมทั้งนำภาพมาอวดแฟนๆเหล่าอากาเซ่นะคะ จนต้องบอกเลยว่า Twitter แทบแตกค่ะ คุณผู้ชมกับความหล่อเหลาของหนุ่มมาร์คค่ะ ทั้งนี้นะคะนิตยสาร Line นะคะ ที่มาร์คจะได้ขึ้นปกในฉบับของเดือนพฤศจิกายนนั้นนะคะ จะเปิดให้แฟนๆ สั่งจองได้ตั้งแต่วันที่ สามสิบ ตุลาคมนี้เป็นต้นไปค่ะ และคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก bright ที วี ดอท คอม ค่ะ